กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Awesome Corner โดยเนื้อหาใน อี พี นี้เราจะกล่าวถึงหนังสือ เดอะท็อปพาวเวอร์ พลังจิตใต้สำนึก พลังสู่ความสำเร็จ โดยทันตแพทย์สมสุจิรานะครับ ซึ่งเนื้อหาใน อี พี นี้จะต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับ การกำหนดเป้าหมาย ภาพแห่งความสำเร็จเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับระบบปฏิบัติการของจิตใต้สำนึก ดังนั้นควรระลึกถึงเป้าหมายไว้ในใจอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายระยะสั้น ระยะกลาง หรือระยะยาว หรือแม้แต่ความสำเร็จที่ยังไม่มีวี่แวว เช่น ต้องการรักแท้ ได้เรียนต่อ หรือทำงานในบริษัทที่มั่นคง ถ้าภาพแห่งความสำเร็จยังไม่ชัดเจน แต่ความรู้สึกแห่งความสำเร็จต้องชัด เพื่อให้จิตเข้ามารับรู้ ในการยิงปืน หากมุมผิดพลาดไปเพียงเล็กน้อย ก็ทำให้พลาดเป้าไปห่างไกล การระลึกถึงเป้าหมายจะทำให้ไม่เกิดข้อผิดพลาด คนที่รู้จักใช้พลังจิตใต้สำนึก จะต้องมีแบบแปลน แผนผัง มีการวางแผนอย่างเป็นระบบ เป็นขั้นเป็นตอน รู้จักยึดประเด็นหลักที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ระหว่างที่ให้จิตใต้สำนึกทำงาน อาการผุดรู้จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่ว่าในห้องน้ำ บนรถ เวลาทานอาหาร เวลาเล่นกีฬา หรือตอนนอนหลับ ดังนั้นควรมีกระดาษ ปากกา ติดตัวไว้เสมอ เมื่อความคิดดีๆเกิดขึ้นมาให้รีบจดไว้ทันที และเช่นเดียวกัน สิ่งที่อธิษฐานไว้อาจจะเกิดขึ้นเมื่อไรก็ได้ โดยไม่จำกัดสถานที่และเวลา เช่น อาจพบคู่แท้ในลิฟต์ ห้องอาหาร บนรถเมล์ ดังนั้นจึงต้องเตรียมตัวให้พร้อมเสมอ ผลงานอันยอดเยี่ยมที่เคยเกิดขึ้นบนโลกนี้ ไม่ว่าทางด้านวิทยาศาสตร์ ศิลปกรรม กีฬา วรรณกรรม การแสดง ล้วนเกิดจากพลังจิตใต้สำนึกทั้งสิ้น ลำพังจิตสำนึกไม่สามารถแสดงผลงานระดับนี้ออกมาได้ ซึ่งนักเขียน ศิลปิน นักกีฬาระดับฝีมือเยี่ยม จะรู้ว่าผลงานที่ออกมาเกิดจากจิต การฝึกสั่งจิต ควรเริ่มจากเรื่องง่ายๆก่อน เช่น เปลี่ยนเวลาการตื่นนอน จนเมื่อรู้สึกว่าสามารถปรับเปลี่ยนเวลาตื่นนอนได้อย่างน่าอัศจรรย์ นั่นแสดงว่าเริ่มใช้จิตใต้สำนึกเป็นแล้ว แต่ทั้งนี้ถ้าภายในหนึ่งเดือนยังไม่มีผลลัพธ์ใดๆ ให้ตระหนักว่าอาจเกิดความผิดพลาดบางอย่างจากวิธีการสั่งจิต ควรกำหนดเป้าหมายแห่งความสำเร็จเป็นขั้นๆ เพื่อจะไม่ต้องใช้พลังจิตมากเกินไป และภาพแห่งความสำเร็จก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆในแต่ละขั้นที่ผ่านไป พลังจิตก็เหมือนพลังกาย ไม่มีนักกระโดดสูงเหรียญทองโอลิมปิกคนไหน ที่เริ่มฝึกครั้งแรกก็กระโดดที่ความสูง สองจุดสาม เมตรทันที แต่ต้องเริ่มจากความสูงน้อยๆก่อน แล้วค่อยๆทำลายสถิติไป การทำลายสถิติเดิมก็คือ การนำความรู้สึกแห่งความสำเร็จในครั้งก่อน มาทำเป็นฐานสำหรับความสำเร็จในขั้นต่อไป ถ้าจำเป็นต้องตั้งเป้าหมายรอความสำเร็จที่อยู่ไกล เช่น อีกสองปี ห้าปีข้างหน้า ต้องตระหนักไว้เสมอว่า ขณะกาลเวลาผ่านไป ภาพนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่อเหตุปัจจัยในอนาคตไม่เหมือนเดิม การตั้งเป้าหมายไกลเกินไป จะทำให้ความรู้สึกและภาพแห่งความสำเร็จไม่ชัด จึงเกิดอาการท้อแท้ได้ ดังนั้นอย่าให้ความโลภมาครอบงำ ด้วยการตั้งเป้าหมายที่ไกลเกินจริง และเมื่อเผชิญกับปัญหาในแต่ละขั้น ต้องพยายามเรียนรู้รายละเอียดของปัญหาให้มากที่สุด เพื่อให้ภาพชัดเจนก่อนที่จะเริ่มลงมือแก้ไข ถ้าปัญหานั้นยังแก้ไขไม่ได้ อย่าเพิ่งตั้งเป้าหมายใหม่ที่สูงขึ้น เช่น นักกระโดดสูงที่กระโดดสูงไม่ผ่านความสูง หนึ่งจุดแปด เมตร ต้องมานั่งวิเคราะห์ดูว่าเพราะอะไร ก่อนที่จะเพิ่มความสูงเป็น หนึ่งจุดแปดห้า เมตร ทุกครั้งที่ประสบความสำเร็จในแต่ละขั้น เจตสิกที่เรียกว่าฉันทะ วิริยะ ปีติ จะเกิดขึ้นมา จิตจะมีพลังเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล แต่ถ้าตั้งเป้าหมายไว้สูงเกินไป จิตจะท้อแท้ เพราะเจตสิกกลุ่มนี้ทำให้หดหู่ และลังเลสงสัยเกิดขึ้นมาในจิตแทน เช่น ถีนะ มิทะ และวิจิกิจฉาเจตสิก จิตรับรู้แบบปรมัตถ์ ปรมัตถ์คือความจริงที่ไม่ขึ้นกับภาษา ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามสถานที่หรือยุคสมัย สมองของมนุษย์จะเข้าใจสมมุติบัญญัติที่เคยเรียนรู้มา เช่น ส้มเป็นชื่อเรียกผลไม้ชนิดหนึ่ง เมื่อมองไปที่ผลส้ม ความจำในสมองจะนำมาเปรียบเทียบกับประสบการณ์เก่าๆ แล้วสรุปว่าเป็นส้มเขียวหวาน ส้มโอ ส้มจี๊ด หรือส้มเช้ง แต่สำหรับจิต ส้มคือผลลูกกลมๆที่มีรสเปรี้ยวเล็กน้อย ดังนั้นบางครั้ง จิตใต้สำนึกจะทำงานได้ไม่ตรงกับที่ต้องการเสียทีเดียว เช่น เราสั่งจิตว่าต้องการกินส้มสายน้ำผึ้ง แต่ปรากฏว่าสักครู่ก็มีรถขายส้มโอขับมาอยู่ใกล้ๆ ราวกับปาฏิหาริย์ ในชีวิตประจำวันมีเหตุบังเอิญเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ อย่ามองข้ามเหตุบังเอิญที่เหลือเชื่อนี้ เพราะนั่นอาจเกิดจากการเหนี่ยวนำของจิตใต้สำนึก บางคนเจอว่าที่ภรรยาในลิฟต์ ทั้งๆที่ถ้าเดินมาช้ากว่านั้นอีกนิด ก็จะคลาดกันไปตลอดชีวิต ขันธ์ห้าในส่วนของนาม คือ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ จะเก็บข้อมูลในรูปของปรมัตถ์ ไม่ใช่สมมุติบัญญัติ ดังนั้นเมื่อเสียชีวิต ความทรงจำที่เป็นสมมุติ เช่น ลูกเรา บ้านเรา พ่อแม่เรา จะหายไปทันที เพราะจิตไม่เก็บความจำแบบสมมุติไว้ ในทางพุทธศาสนา อธิบายว่าเมื่อเสียชีวิต ทุกอย่างที่เป็นสมมุติจะหายไป จิตใต้สำนึกไม่เข้าใจสมมุติบัญญัติ ไม่แยกตัวเราตัวเขา เช่น นายก ซึ่งมีผมสีแดง ทำร้ายจิตใจเรา จิตจะบันทึกข้อมูลเพียงว่า ผมสีแดง การทำร้าย ดังนั้นในอนาคต เกิดพบเจอคนผมสีแดงที่ไม่ใช่นายก เราก็จะยังรู้สึกกลัวขึ้นมา เช่นเดียวกับการมุงดูอุบัติเหตุด้วยความสะใจ จิตใต้สำนึกจะบันทึกไว้เพียง อุบัติเหตุ ความสะใจ โดยไม่แยกตัวเราตัวเขา ในอนาคต จิตจะบันดาลให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเราเองได้ แม้ว่าจิตสำนึกจะไม่ปรารถนาก็ตาม แต่จิตรับอารมณ์สะใจไว้แล้ว ดังนั้นต้องระวัง เพราะจิตใต้สำนึกไม่รู้จักแยกแยะ จะบันทึกไว้ทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องไม่ดีได้มากพอๆกัน คำแช่ง ถ้ามาจากจิตใต้สำนึกจะเป็นจริง ดังนั้นเมื่อฝึกจิตแล้วต้องระวังวจีกรรมเป็นพิเศษ จิตที่ฝึกแล้วเหมือนมีมีดดาบที่คมกริบ ถ้าใช้อย่างไม่ระวังอาจทำร้ายคนใกล้ชิดของตัวเองได้ ยิ่งไปกว่านั้น นอกจากจะทำให้คนอื่นประสบภัยพยันตรายแล้ว คำแช่งนั้นก็อาจจะสะท้อนกลับเข้าหาตัวได้ เพราะจิตแยกแยะตัวบุคคลไม่ได้ เช่น ขอให้พินาศ จิตจะเข้าใจว่าขอให้ตัวเองพินาศ จึงพยายามจัดสรรให้ ในทางตรงข้าม คำอวยพรที่มาจากจิตก็จะทำให้เกิดขึ้นจริงเช่นเดียวกัน พลังจิตก็เหมือนกับพลังงานคลื่น ถ้าเราตะโกนด่าออกไป เสียงสะท้อนที่จะเข้าหูเราก็เป็นคำด่าว่า ดังนั้นผู้ที่มีพลังจิต ถ้าปรารถนาอะไรก็ต้องอวยพรให้คนอื่นได้เช่นนั้น การอธิษฐานขอวัตถุ เช่น บ้าน รถยนต์ ต้องสร้างภาพในใจขณะอธิษฐานด้วย จิตใต้สำนึกจะสามารถรับรู้จากมโนภาพได้ หรือในกรณีต้องการเรียนที่จุฬา อาจเข้าไปในมหาวิทยาลัย แล้วเก็บภาพนั้นไว้ในใจ เพื่อนำมาอธิษฐานก็ได้ นอกจากนั้นควรอธิษฐานเพียงเรื่องเดียว บางคนอธิษฐานต่อหน้าองค์พระ โดยขอให้มีอนาคตสดใส พบคู่ครองที่ดี ฐานะมั่นคง การค้ารุ่งเรือง แคล้วคลาดภยันตราย ปราศจากโรคภัย ลูกหลานเป็นคนดี ชาติหน้าร่ำรวย และอื่นๆ การอธิษฐานแบบนี้ พลังจิตจะกระจาย และแฝงไปด้วยโลภะ การอธิษฐานจากกิเลสตัณหา ไม่ได้ส่งผลอะไรเลย และบางทีกลับเป็นการสร้างวิบากกรรมใหม่ขึ้นมาอีกด้วยซ้ำ การอธิษฐานที่จะส่งผลดีในอนาคต ต้องเป็นการอธิษฐานจากความรู้สึก และปราศจากกิเลสตัณหาเท่านั้น ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Awesome Corner กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า เพราะมุมนี้คือมุมที่สุดยอดสำหรับคุณเสมอ สวัสดีครับ